สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับการเติม Battle Pass แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนเลยนะครับที่ donate มาเพื่อให้เปลี่ยนกระดานนะครับ ผมก็เลยเอาเงิน donate เนี่ยไปเติม Battle Pass แล้วก็เปลี่ยนกระดานมานะครับสำหรับ Battle Pass นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ตีกลมๆแล้วกันนะครับสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับจะได้ Battle Pass นะครับของ Battle Pass ก็สามารถดูได้ที่ Battle Pass เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ บางตัวก็จะเป็นตัวฟรีนะครับ บางตัวก็ต้องเติมพาสถึงจะได้มานะครับ ส่วนพาสนี้ก็จะเป็น Darkness นะครับ Darkness หรือตัวซอมบี้อีกสิทธิ์ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ถามว่าเติมตอนนี้คุ้มไหม ถ้าพาสของทุกคนได้เวลที่มันตันแล้วมันก็คุ้มครับ แต่ถ้ายังไม่ตันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ พาสเหลืออีกประมาณ ยี่สิบหก วันนะครับ สามารถดูได้นะครับ เขาก็จะรีพาสใหม่แล้วนะครับ ถ้าใครเติมเงินครั้งแรกก็จะได้ตัวหมาหมาตัวนี้มาด้วยนะครับ ฟรีจากกิจกรรมนะครับ สามารถคลิกได้กิจกรรม และข้อดีของการเติมพาสอีกอย่างก็คือการบอกข้อมูลคู่ต่อสู้ที่เราเจอมาแล้วได้นะเราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าเราจะเจอทีมไหนตัวไหนในในเกมถัดไปนะครับ มุมซ้ายจะเป็นติ๊กสีเขียวนะครับ ก็คือเราเจอเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่เจอใคร เพราะฉะนั้นเราก็จะมีข้อมูลตัดสินใจในการทำเกมได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้เติมพาสมันก็จะไม่มีตรงนี้ ก็สามารถคลิกดูได้ตรงด้านมุมขวาบนที่เป็นรูปดาบไขว้กันนะครับ มันก็จะมีข้อมูลเช่นกันนะครับ แต่เราก็ต้องจดเองนั่นเองนะ อันนี้คือข้อดีของการเติมพาร์ทที่ผมเห็นที่มันโอเคเลย แล้วก็จะได้ตารางนี้มาใน part นี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะเจอกันในไลฟ์สามารถพูดคุยในไลฟ์ได้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์หรือแชร์ให้ด้วยนะครับผมเราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ